สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน ในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปทำความรู้จักกับไดโนเสาร์กินพืชขนาดเล็กชนิดหนึ่ง ซึ่งเชื่อกันว่านี่เป็นบรรพบุรุษให้กับไดโนเสาร์กินพืชมีเขาอีกหลากหลายชนิดในภายภาคหน้าครับ ยินหลง ชื่อของมันมีความหมายว่า มังกรที่ซ่อนเร้น เป็นไดโนเสาร์กินพืชขนาดเล็กและถึงขั้นเล็กมากที่จัดอยู่ในประเภท ออนิทิเชียน และจัดอยู่ในกลุ่มเซราทอปเซียนครับ ค้นพบในประเทศจีน มีชีวิตอยู่เมื่อยุคจูราสสิกตอนปลาย เมื่อประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านปี มีขนาดโดยประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร มีลักษณะที่โดดเด่นนั่นก็คือ รูปร่างหน้าตา จะคล้ายๆกับกิ้งก่าขนาดเล็กที่มีหัวค่อนข้างใหญ่ จะงอยปากแหลม และบริเวณท้ายทอย อาจจะมีส่วนที่ยื่นออกมาคล้ายกับเขา หรือคล้ายกับหนามเล็กๆอีกด้วย เดินสองขา คล่องแคล่ว และว่องไว อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่เพื่อป้องกันอันตรายจากเหล่านักล่า แต่ถ้าถามว่ามันมีอาวุธในการป้องกันตัวไหม แน่นอนว่ามันไม่มี นอกจากจะต้องอาศัยไดโนเสาร์กินพืชตัวอื่นที่มีขนาดใหญ่กว่าเป็นที่หลบซ่อนหรือเป็นที่กำบัง และในคลิปต่อไปเราจะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปทำความรู้จักกับไดโนเสาร์ชนิดไหน ก็ต้องรอติดตามกันด้วยนะครับ ขอสวัสดีครับ